สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องคำบุพบท อ่ะคำบุพบทนะคะก็คือคำที่ทำหน้านำหน้าคำนามคำสรรพนาม เพื่อบอกตำแหน่ง หน้าที่ ความสัมพันธ์ ซึ่งทำให้ประโยคหรือข้อความมีความต่อเนื่องและชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ คำบุพบทนะคะมีหน้าที่หลายหน้าที่ แต่วันนี้ที่ครูจะมาสอนนักเรียนนะคะ มันมีอยู่ทั้งหมดสี่หน้าที่นั่นเอง เรามาดูกันค่ะว่าหน้าที่แรก อ่ะหน้าที่อะไรเอ่ยเขาทำหน้าที่อะไร นะคะ หน้าที่แรกนะคะ ก็คือคำบุพบทมี เป็นบอกความเป็นเจ้าของ มักจะมีคำว่าของแห่งใน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ น้องของฉันชอบสีชมพู น้องของฉันชอบสีชมพูนะคะ ซึ่งคำว่าน้องเนี่ยเป็นคำนาม ส่วนคำว่าของเป็นคำบุพบทนะคะ ซึ่งคำบุพบทนี้จะนำหน้าคำนาม ก็คือคำว่าฉัน ฉันเป็นคำนามหรือคำสรรพนามนั่นเองนะคะ น้องของฉันชอบสีชมพู ของจึงเป็นคำบุพบทนะคะ อ่าเรามาดูประโยคต่อไปค่ะ บทละครพูดเรื่องพระร่วง เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว บทละครเรื่องพระร่วง เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ คำว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย เป็นคำนามนะคะ ซึ่งคำว่าในเนี่ยเป็นคำบุพบทนะคะ บอกความเป็นเจ้าของนะคะ อยู่นำหน้าคำนามนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดู คำบุพบท ทำหน้าที่ที่สองกัน ทำหน้าที่ที่สองก็คือ บอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบน ล่าง เหนือ ใต้ นอก ใน ใกล้ ไกล ริม ขอบ จาก ตรง ข้าง และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่มันสามารถบอกตำแหน่งที่ตั้งได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บ้านของอารีอยู่ใกล้โรงเรียน บ้านของอารีอยู่ใกล้โรงเรียนนะคะคำว่าใกล้นะคะ บอกตำแหน่งที่ตั้งนั่นเองว่าบ้านของอารีเนี่ยมันอยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ คุณยายปลูกกระถินไว้ริมรั้ว คุณยายปลูกกระถินไว้ริมรั้วนะคะคำว่าริมนะคะ เป็นการบอกตำแหน่งว่าต้นกระถินเนี่ยอยู่ตรงริมรั้วนะคะ หรือประโยคต่อไปนะคะ นกกางเขนเกาะที่ขอบหน้าต่าง นกกางเขนเกาะที่ขอบหน้าต่าง คำนี้นะคะก็คำที่จะบอกตำแหน่งได้ก็คือคำว่าขอบนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่านกกางเขนเนี่ยมันมันเกาะใช่ไหมคะ มันเกาะอยู่ตรงขอบหน้าต่าง อันนี้รู้แล้วว่ามันบอกตำแหน่งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะดูคำบุพบทนะคะ ที่ทำหน้าที่ที่สามกันค่ะ คำบุพบทบอกเวลานั่นเอง บอกเวลาจะคล้ายๆกับวิเศษเลยนะคะ มักจะมีคำว่า เมื่อ ตอน ตั้งแต่ แต่ จน จนกระทั่ง หรือกระทั่งนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ชาวนาออกไปไถนาตั้งแต่เช้า ชาวนาออกไปไถนาตั้งแต่เช้านะคะ จะมีคำว่าตั้งแต่นะคะ อ่ะ บอกเวลานั่นเองว่าชาวนาออกไปไถนานะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เขาไปเยี่ยมคุณปู่เมื่อวันอาทิตย์ เขาไปเยี่ยมคุณปู่เมื่อวันอาทิตย์นะคะ อ่ะ มันจะมีคำว่าเมื่อใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะ เมื่อเนี่ยมันจะบอกเวลาได้ว่ามันเป็นว่าเขาเนี่ยไปเยี่ยมคุณปู่ตอนวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ จะมีคำว่าเมื่อมา ต่อไปค่ะ อีกประโยคนึงนะคะ ตอนเด็กๆฉันอยู่กับคุณป้า ตอนเด็กๆฉันอยู่กับคุณป้า คำไหนเป็นบุพบทบอกเวลาคะเด็กๆ อ่า คำว่าตอนนั่นเองนะคะ ตอนเด็กๆฉันอยู่กับคุณป้า แสดงว่าเขาบอกว่าตอนช่วงตอนเด็กๆเนี่ย เขาเนี่ยอยู่กับคุณป้านะคะ ต่อไปค่ะ บุพบทชนิดที่สี่ค่ะ บุพบทชนิดที่สี่ก็คือ บุพบทบอกความเกี่ยวข้อง หรือความประสงค์นั่นเองนะคะ ได้แก่คำว่าเพราะ เพื่อ กับ แก่ แด่ ด้วย กว่า ต่อ เฉพาะ สำหรับ โดย ตาม และอื่นๆนะคะ อ่ะ ดูค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้น เพราะความประมาท อันนี้จะบอกประสงค์เลย บอก บอก บอกประสงค์เลยว่าที่เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เพราะว่าเขาประมาท จะมีคำว่าเพราะนะคะ เข้ามานะคะ ต่อไปค่ะ สุขใจนะคะ นำดอกไม้ถวายแด่พระสงฆ์ สุขใจนำดอกไม้ถวายแด่พระสงฆ์นะคะ คำนี้ก็จะมีคำว่าแด่นั่นเองนะคะ เป็นบอกความ เป็นบุพบทบอกความเกี่ยวข้องหรือบอกประสงค์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักเพื่ออนาคตของลูก คุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักเพื่ออนาคตของลูกนะคะ คำนี้นะคะ บุพบทบอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์ก็คือ คำว่าเพื่อนั่นเองนะคะ คำว่าเพื่อตรงนี้ก็คือเขาต้องการบอกให้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนัก เพื่อว่าอะไร เพื่อว่าเพื่ออนาคตของลูกไงคะ อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เธอเตรียมน้ำส้มคั้นสำหรับแขกที่จะมางานเลี้ยง เธอเตรียมน้ำส้มคั้นสำหรับแขกที่จะมางานเลี้ยงนะคะ ก็จะมีคำว่าสำหรับนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูแจกรางวัลแก่นักเรียนที่ชนะการแข่งขันวิ่งเปรี้ยวนะคะ คุณครูแจกรางวัลแก่นักเรียนที่ชนะการแข่งขันวิ่งเปรี้ยวนะคะคำนี้นะคะก็จะเป็นคำว่าแก่นะคะ อ่าบอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์นั่นเองนะคะ อ่าข้อควรสังเกตค่ะนักเรียน ข้อควรสังเกตนะคะคำบางคำนะคะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นคำบุพบทนะคะ นักเรียนต้องแยกแยะให้ออกนะคะ แต่อาจจะทำหน้าที่เป็นคำชนิดอื่นก็ได้ เราต้องสังเกตให้ดีนะคะ ว่าคำบุพบทจะต้องนำหน้าคำนามหรือคำสรรพนามเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นคำวิเศษจะใช้ประกอบอยู่หลัง อยู่ข้างหน้าหรือตามหลังคำนั้น ถ้าเกิดว่านี่ถ้าเกิดตามหลังนะคะ จะต้องทำหน้าที่เป็นบทขยาย หรือเป็นบทกรรมบทกรรมนั่นเองค่ะ อ่า เช่นนะคะ เขายืนอยู่ข้างๆนะคะคำว่าข้างๆ ไม่ใช่คำบุพบทนะคะ แต่คำว่าข้างๆ เป็นคำวิเศษนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านเดินไปไกลแล้ว ท่านเดินไปไกลแล้วคำว่าไกลแล้วก็ไม่ใช่คำบุพบท แต่เป็นคำวิเศษนะคะ อ่ะ น้องนั่งหน้าพี่นั่งหลังคำว่าน้องนั่งหน้าพี่นั่งหลังคำว่าหน้าและคำว่าหลัง ไม่ใช่คำบุพบทนะคะ แต่เป็นคำวิเศษ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะ อย่าสับสนนะคะเด็กๆ อ่ะ เรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าแห่งนะคะคำว่าแห่งนะคะ เราต้องสังเกตให้ดีว่าเป็นคำที่บอกลักษณะของคำนาม หรือ หรือไม่นะคะ เพราะว่าคำลักษณะนามนะคะ ที่เราเรียนกันไปเลยเรื่องคำนามเนี่ย มักจะปรากฏอยู่หลังคำนามและคำวิเศษ เช่น โรงเรียนแห่งนี้ดูทรุดโทรมมาก โรงเรียนแห่งนี้ดูทรุดโทรมมาก คำว่าแห่งตรงนี้ไม่ใช่คำบุพบทนะคะ แต่คำว่าแห่งคำนี้นะคะ จะเป็นคำลักษณะนาม เช่นเดียวกับคำว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนสองแห่งนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนสองแห่ง คำว่าแห่งคำนี้ก็ไม่ใช่คำบุพบทเหมือนกัน แต่เป็นคำลักษณะนามนั่นเองค่ะ อ่ะ นักเรียนดูการบ้านนะคะที่คุณครูให้หน้าที่ สามสิบห้า สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด นะคะ ตอนที่หนึ่งนะคะ ตอนที่หนึ่งครูเขาบอกว่าให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำบุพบทในประโยค แล้วเขียนคำบุพบทลงในช่องว่าง ข้อใดไม่มีคำบุพบทให้เขียนเครื่องหมายขีดนะคะอ่ะดูค่ะยกตัวอย่างข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ บ้านหลังนั้นอยู่ไกลมาก บ้านหลังนั้นอยู่ไกลมาก คำบุพบทคำนี้มีหรือเปล่า อ่ะคำบุพบทคำนี้ก็คือคำว่าไกลนั่นเองนะคะ เราก็ขีดเส้นคำว่าไกล แล้วก็เอาคำว่าไกลนะคะมาเขียน อ่ะดูค่ะ ดูตอนที่สองนะคะนักเรียน หน้าที่ สามสิบห้า เหมือนกัน ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำบุพบทที่อยู่ในประโยค แล้วนำไปเขียนลงในช่องว่าง พร้อมทั้งบอกหน้าที่ของคำบุพบทนั้นๆนะคะ อ่ะดูค่ะนักเรียน ดูอย่างข้อแรกเลยค่ะ ท่านเมตตาต่อทุกคนมาก ท่านเมตตาต่อทุกคนมาก คำบุพบทคำนี้ก็คือคำว่า อ่าต่อนั่นเองค่ะ เราก็เอาคำว่าต่อนะคะ มาเขียน แล้วเขาก็เขียนว่าเป็นคำบุพบทที่ทำหน้าที่ เราเราคิดดูว่าคำว่าต่อมันทำหน้าที่อะไรนะคะอ่ะคำว่าต่อครูเฉลยให้ก่อนว่าต่อเนี่ยเป็นคำบุพบทที่ทำหน้าที่บอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์นั่นเองค่ะเด็กๆอ่ะต่อไปนะคะ มาดูที่หน้า สามสิบเจ็ด กัน สามสิบเจ็ด นะคะ ตอนที่สาม ให้นักเรียนเลือกคำบุพบทที่กำหนดให้เขียนลงในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะ ดูค่ะนักเรียน มีคำว่าในกว่า เพราะสำหรับเพื่อแต่จากของกับด้วยนะคะ ดูค่ะ ยกตัวอย่างข้อแรกเลยนะคะ นุ่นดีใจที่เพื่อนๆมาหาจุดจุดจุดเช้า เราควรจะเติมคำว่าอะไรดีคะนักเรียน อ่า นุ่นดีใจที่เพื่อนๆมาหาแต่เช้านะคะ อ่า การบ้านของครูวันนี้มีแค่นี้นะคะนักเรียน อ่า วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ